สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่กับ Meme Anime นะคะ ก็เนื่องจากคลิปที่แล้วเพิ่งอัพคลิปนางเงือกไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวาดรูปเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า เราก็จะมาวาดอะไรที่แปลกใหม่นั่นก็คือ การวาดดวงตาให้น่ารักโดยใช้ดินสอเพียงแท่งเดียวค่ะ จะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยนะคะ อาจมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือดินสอที่มิมี่ใช้นะคะ เป็นดินสอแบบนี้ หัวเป็นสีดำไปหมดเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆไม่มีก็ใช้ดินสออะไรก็ได้ค่ะ วาดได้เหมือนกันหมด เราก็จะมาวาดดวงตาผู้หญิงกันก่อนเลยนะคะ ก็มาดูกันเลย กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะ ก็ เราก็มาเริ่มวาดกันเลย ก่อนอื่นก็วาด นี่เป็นวงกลม แล้วก็มีหางอยู่ตรงนี้ เห็นไหม วงกลมมีหาง หางแหลมๆ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนของหางตานั่นเอง อันนี้คือดวงตาผู้หญิงนะคะ เราก็ขีดขีดขีด แล้วก็ใส่ ดวงตาข้างในลงไป โอเค เป็นประมาณนี้ นี่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนในคลิปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามิมี่ออกมาถ่ายข้างนอกบ้านเนาะ นี่นะคะ เราจะวาดเป็นประมาณนี้ แล้วต่อไปหลังจากเราเกลี่ยได้รูปประมาณนี้แล้วเนาะ อาจจะเติมรายละเอียดตรงนี้หน่อย มันจะได้ดูไม่น่าเกลียดแบบน่าเกลียดไป ลิ้นพันกันละ แนะนำเพื่อนๆต้องเหลาดินสอให้มันแหลมหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องแหลมมากนะ เพราะเดี๋ยวเส้นมันจะแบบคมไปซะหมดเลย ใส่ขนตา ขนตาเห็นไหมคะ กล้องไม่ค่อยชัดเนาะ ไม่เป็นไรนะ กล้องมิมี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ แววตา ใช่ ใส่แววตาลงไป มิมี่จะใส่ 3 จุดนะ นี่ แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่ นี่ค่ะ ใส่กลมๆข้างใน ส่วนประกอบของดวงตาเรา แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ ให้มีลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ถมดำเลยค่ะ ค่อยๆถมไปนะคะ แล้วก็พยายาม อย่ายกมือขึ้นเนาะ เดี๋ยวเส้นมันจะไม่ประติดประต่อกัน แล้วก็ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เลอะไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวมิมี่ลบก่อน แป๊บนึงนะคะ โอเค จะได้ประมาณนี้ เลอะไปนิดหน่อยไม่เป็นไร ยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาลงข้างในดวงตากันต่อ อ้าว เดี๋ยวสักครู่นะคะ เอาล่ะ ต่อไป หลังจากได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เราก็จะมา เดี๋ยวมิมี่ขอถมนี่ตะกี้ลบไป โอเค โอเคค่ะ หลังจากเราได้ดวงตารูปร่างประมาณนี้แล้วนะ ต่อไปเราจะมาดูข้างในแววตากัน นี่คือส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะจะทำให้ดวงตาของเราดูโดดเด่นขึ้นทันที ถ้าเกิดเราใช้อย่างถูกวิธีนะ เอาล่ะ เราจะมาใส่เป็นขีดนะคะ ขีดกว้างอยู่ข้างบนนะ แล้วต่อไปถึงตรงนี้ก็จะเป็นขีดเล็กๆนะคะ นี่แบบนี้กว้างอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นขีดเล็กๆลงมา นี่ก็จะเป็นแบบเทคนิคที่มิมี่ใช้ประจำนะคะ ขีดกว้างอยู่ข้างบน แล้วเราก็จะมาถมกันเลยค่ะ ค่อยๆเบาๆมือนะคะ ขีดลงมา ขีดลงมาแบบนี้เลย เบา คือข้างบนเนี่ยเราจะถมแบบให้มันเข้มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงมา ก็จะเป็นแบบอ่อนลง เข้าใจหรือเปล่า <laughs> มิมี่อาจพูดเข้าใจยากไปหน่อยนะ คือเราจะแบบถมข้างบนให้ดำๆ ตรงนี้คือส่วนที่ดำสุด ส่วนตรงนี้คือที่เราตัดไว้ตอนแรก เราก็จะทำให้มันดูเข้มขึ้นนิดนึง ให้กลืนข้างบนแล้วค่อยๆอ่อนลงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ถมถมถม โอเค จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะอาจจะเข้มไปหน่อย เดี๋ยวเราจะมาใช้ยางลบๆทีหลัง แต่มาดูข้างบนก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเปลือกตา แล้วก็ใส่ไปแล้วก็ถมอย่างนี้นะคะ มิมี่ชอบวาดเปลือกตาประมาณนี้นะ เพื่อนๆอาจจะวาดคนละแบบก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็อาจจะมาปรับเทคนิคเนาะ แบ่งปันกัน ก็ใส่คิ้ว แบบนี้ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับดวงตาผู้หญิงของมิมี่แบบฉบับของ Meme Anime เนาะ เติมขนตาล่างนิดนึง โอเคค่ะ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับดวงตาของ ผู้หญิงนะคะ ถมตรงนี้นิดนึง โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงตาผู้หญิงของมิมี่นะ มิมี่จะวาดประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเห็นว่ามันทึบไปไม่ชอบอาจจะลบตรงนี้หน่อยนะ ตรงกลางเนี่ย ลบแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ คือจะสว่างขึ้น เป็นเงา แบบนี้ โอเคค่ะ เราก็จะเขียนกำกับไว้ ว่าอันนี้คือ ดวงตาของ ผู้หญิง โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เขียนเลขกำกับหน่อย โอเค ต่อไป ดวงตาแบบที่2ของแบบผู้ชายค่ะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่จะขยับกระดาษให้เห็นกันชัดๆก่อน สำหรับดวงตาแบบที่2จะเป็นดวงตาของผู้ชายนะคะ ก็มิมี่จะวาดไม่เอาแบบชายหนุ่มผู้แสนเคะ อะไรประมาณนั้น จะเอาเป็นชายหนุ่มเย็นชานะคะ หนุ่มซึนเดเระอะไรก็ว่าไป ไปประยุกต์ใช้เอาเองนะคะ ก็ เราก็จะมาวาดอย่างนี้ก่อน เป็นยาวๆ คล้ายๆของผู้หญิงแหละค่ะ แต่ว่ามัน ผู้หญิงก็ใช้แบบนี้ได้นะ แต่มิมี่จะใช้กับผู้ชายมากกว่า ผู้หญิงเขาต้องตาแบ๊วๆอย่างนี้เนาะ โอเค มาเข้าเรื่องต่อ นี่นะคะ ก็วาดไปยาวๆอย่างนี้ แล้วก็ใส่เส้นเข้าไปอีกรอบนึง แล้วก็ใส่ตาข้างในนะคะ นี่ แล้วก็ใส่อย่างนี้ อาจจะดูแบบไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมาลงทับกันตอนนี้แหละค่ะ โอเค โต๊ะสั่นเลย กดแรงไปหน่อย ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆขีดไปนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะดูแบบเหมือนคนง่วงนะ แต่ไม่ใช่นะ <laughs> แล้วเราก็มาลงเส้นตรงนี้ ใส่ลูกตาขาวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้นะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย คือแบ่งส่วน แบ่งโซน แล้วก็ใส่สีดำลงไป ถมดำลงไปเลย อันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆที่มิมี่เอาไว้ใช้ประจำนะคะ แต่ถ้าแบบเสมือนจริง หรือแบบเยอะๆที่มันต้องใส่แบบรายละเอียดเยอะๆ มิมี่ก็จะมาสอนเป็นคลิปยาวๆอีกทีเนาะ ถ้ามีเวลา ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว ต้องเตรียมตัวจะใกล้เปิดเทอมแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมตัวนะคะ ไม่แน่มิมี่อาจจะมีโปรแกรมวาดรูป Back to School สอนวาดสาวมัธยมไม่ก็สาวประถม หรือเด็กน้อยน่ารักอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องต่อ ตอนนี้เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนของผู้หญิงเลย เหมือนดวงตาของผู้หญิงเลย เราก็จะมาใส่ถมดำลงไปนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ จะถมลงไปถึงสักประมาณนี้นะคะ ถมสักประมาณถึงครึ่งหนึ่ง โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็มาดูด้านบนกัน ใส่เปลือกตา ก็คล้ายๆของผู้หญิงนั่นแหละค่ะ คือไม่ใช่ของแบบนั้นนะ คือแบบนี้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่างจากของผู้หญิงนิดนึง ของผู้หญิงจะยกสูง ของผู้ชายจะต่ำหน่อย โอเค แล้วก็ใส่คิ้วค่ะ นี่จะเอียงนิดนึงนะ ไม่ค่อยถนัดเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้แล้ว ก็ได้คิ้วประมาณนี้ เดี๋ยวมิมี่ลบนี้หน่อย คิ้วมันดูไม่ค่อยเหมือนจริง คิ้วแตก <laughs> โอเคค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับดวงตาผู้ชาย ก็ถ้าอยากให้สมจริงก็อาจจะแรงเงาในตาหน่อย แบบนี้ ของผู้หญิงมิมี่ลืมให้มันเข้มไปนะคะ ลืมบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเนาะ ไม่งงนะคะ ทุกคนไม่งงนะ โอเค ก็เขียนกำกับไว้เลย ผู้ชาย เรียบร้อยค่ะ สำหรับดวงตาผู้หญิงและผู้ชายฉบับมิมี่ มิมี่ก็จะมีแบบเป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้ามิมี่วาดนะ เรามาซูมดูกันหน่อย นี่ของผู้หญิง อันนี้ดวงตาผู้ชาย เห็นไหมคะวาดสวยๆได้ง่ายๆ โดยใช้ดินสอแท่งเดียวเหมือนที่มิมี่บอกเลย นี่ดินสอเพียงแท่งเดียว สามารถวาดตาได้ขนาดนี้เลยนะ ต่อไปมิมี่จะมีของแถมให้สักหน่อยละกัน ไหนๆก็วาดมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ จะมาสอนวาดดวงตาแบบน้องแมวนะคะ เขาวาดกันยังไงเนาะ และเพื่อนๆคงอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ก็นี่เลย เราก็จะมาวาดแบบนี้ เป็นหางตาเหมือนดวงตาของผู้หญิงอะไรค่ะ โอเค แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมาใส่ดวงตาข้างบนกัน นี่นะคะ อาจมีเสียงแทรกหน่อยนะ พอดีอยู่ที่บ้านคนอยู่เยอะ <laughs> โอเค เราจะวาดเป็นประมาณนี้นะ ดวงตากับนี่เปลือกตาล่างจะไม่ติดกับลูกตานะคะ เขาก็จะเป็นแมวเหมียว แมวสาว แมวผู้หญิงนะ แมวผู้ชายก็ไม่ต้องใส่ อ้าว มาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ ก็นี่เลย ก็จะใส่ลูกตากลมๆเข้าไป แล้วเราพอได้อย่างนี้แล้วเราก็ขีดกลางเป็นแหลมๆลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ขีดแหลมตรงกลางลงไปเลย แบบนี้ ดูออกไหมคะเนี่ยจะขีดเป็นคมๆลงไปตรงกลาง แล้วเราก็ถม มันจะมีเป็นรูปร่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขนตาค่ะ แล้วก็มิมี่เพิ่งสร้าง Facebook ไว้นะ Facebook Fanpage ส่วนตัวอย่าลืมแอดไปเป็นเพื่อนมิมี่นะคะ เพิ่งสร้างมิมี่ไม่มีเพื่อนคุยเลย มาคุยมาทักทายกันบ้างนะคะสำหรับทุกคนนะคะ มาเป็นเพื่อนแล้วก็มาแลกเปลี่ยนอยากได้ให้มิมี่วาดอะไรมิมี่ก็จะวาดให้นะคะ ตาม request แต่สำหรับคลิปนี้มิมิจะมาสอนวาดตาแบบนี้ไปก่อนเนาะ โอเค อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจให้ด้วยนะคะสำหรับแฟนเพจ Meme Anime นะคะ เพิ่งทำนะคะ เพิ่งสร้างส่วน Facebook ส่วนตัวก็เพิ่งสร้างนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีเฟซก็แอดไปเป็นเพื่อนกันด้วยนะ สมัครเป็น FC ก็ได้ เพิ่งมีน้องๆเข้าไปกดอยู่เหมือนกันก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนอาร์ตด้วยนะคะสำหรับน้องอะไรนะ น้องแนนซี่อะค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้องแนนซี่ ขอบคุณแฟนอาร์ตนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปลงให้ในแฟนเพจนะคะ วาดได้น่ารักมากเลย พี่จะลงในเพจให้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงตาแมวค่ะ ยังไม่เสร็จนะ นี่ค่ะ ดวงตาของแมวก็จะเป็นประมาณนี้ แบบฉบับของมิมี่เนาะ นี่คือดวงตาของแมว โอเค จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะสำหรับดวงตาของน้องเหมียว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  ดวงตาน้องแมวนะคะ เขียนกำกับไว้เลย 3 แมว เรียบร้อยสำหรับดวงตาน้องแมว ดวงตาผู้หญิง แล้วก็ดวงตาผู้ชาย เป็นไงคะ น่ารักหรือเปล่า มิมี่ก็วาดประมาณนี้นะ เพื่อนๆอย่าลืมไปหัดวาดเอานะ เอาละค่ะ มาถึงดวงตาสุดท้ายที่เราจะวาดกันนะคะ เป็นดวงตา ดวงตายังไงดีเนาะ เดี๋ยว ดวงตาที่มีรูปหัวใจอยู่ข้างในค่ะ จะฟุ้งฟริ้งขนาดไหน มิมี่เก็บไว้ตอนสุดท้ายเลยนะเนี่ย มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่น ก็ วาดกลมๆ แล้วก็ใส่ หางตา แล้วก็ใส่ลูกตาข้างในค่ะ แบบนี้เลยนะ โอเค แล้วเราก็ใส่ ดวงตาสีขาว เอ้ย ตาขาว ใหญ่หน่อยนะ แล้วก็วาดหัวใจข้างในเลย เป็นหัวใจลูกใหญ่ มิมี่จะซ้อนไว้แบบนี้นะ นี่นะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาลงถมดำกัน มิมี่ลืมวาดเปลือกตา โอเค ถม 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 แป๊บหนึ่ง โอเค ถม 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 ถมต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ อาจจะยากไปสักหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะคะ น้องๆ หัดทำเอาแน่นอนนะคะ พี่เชื่อว่าน้องๆต้องทำได้นะคะ แต่สำหรับทุกคนที่เก่งๆแล้ว มิมี่เชื่อว่าแค่นี้แบบว่าถือว่าเล็กน้อยมากค่ะ เพื่อนๆทำได้กันอยู่แล้ว แล้วก็ถม พยายามลงน้ำหนักมือให้เท่ากันนะ เดี๋ยวอีกหน่อยมิมี่อาจจะไม่ใช่แค่สอนวาดรูปอย่างเดียว อาจจะมีช่วงรีวิวบ้าง หรือว่าเราอาจจะมาทำอะไรสนุกๆด้วยกันนะคะ เช่นแคสเกมเนี่ยมิมี่ก็อยากจะลองทำดูเหมือนกันเนาะ แต่ช่วงนี้เราก็จะมาสอนวาดรูปตามคอนเซปต์เราไปก่อน ก็รอมิมี่เตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมก่อนแล้วกันนะคะ โอเค สำหรับตาข้างหลังนี่มิมี่จะไล่สีนะคะ ให้อ่อนกว่าตาข้างหน้าหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้ ยังไม่เสร็จนะ แล้วเราก็จะมาตัดเป็นหัวใจข้างในเล็กๆอีกดวงหนึ่ง แล้วก็ถมเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยสำหรับดวงตาข้างใน นี่ เป็นแบบนี้เลย ดวงตาหัวใจมุ้งมิ้งของพวกเรา ก็ใส่ขนตาด้วย โอเค นี่คือขนตานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือดวงตาที่มีหัวใจอยู่ข้างใน สำหรับมิมี่จะวาดเป็นแบบนี้นะ น่ารักไหมคะ นี่ก็เป็นแบบเบสิกง่ายๆนะคะ ไม่ว่าใครก็วาดได้ มิมี่เน้นง่ายๆแต่ว่าสวยค่ะ เพราะแบบที่มันง่ายๆเนี่ย ใครๆก็วาดได้เนาะ อยากเอาไปวาดอวดเพื่อน ก็ได้ วาดทำรายงาน วาดการ์ตูน ไม่แน่มิมี่อาจจะแบบสร้างตัวละครแล้วแต่งเป็นแบบซีรีส์การ์ตูนเนาะ แล้วเรามาพากย์การ์ตูนเล่นไปด้วยกัน <laughs> คงจะสนุก ว้ายมดมด โอเค เรียบร้อยสำหรับดวงตาที่มีหัวใจอยู่ข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดวงตาทั้ง 4 แบบของเรา หัวใจ โอเค เสร็จไปเรียบร้อยแล้วกับดวงตาทั้ง 4 แบบของเรา น่ามองว่าดวงตาแบบ Meme Anime นี่สวยเก๋ไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปลองหัดวาดกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าวาดได้สวยแค่ไหนมาอวดกันเลยค่ะ อวดกันในอะไรนะ แฟนเพจของมิมี่ค่ะ Meme Anime นะ มิมี่นะจะไปส่องดูนะคะ มีอะไรก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้ แล้วก็อย่าลืมแอดไปเป็นเพื่อนมิมี่ที่ Facebook ด้วยนะคะ ตะไคร้ให้ด้วยนะ รักทุกคนเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ